สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมไก่ จี ดี อีกแล้วนะครับผมวันนี้เมนูของเราจะเป็น ลิ้นหมูนะครับวันนี้จะมาทำเมนู ย่างลิ้นหมูนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลัง ล้างนะครับโดยใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือแล้วก็ ขยำขยำเข้าไปครับแล้วก็ขูดขูดเข้าไปนะครับ หั่นเข้าไปนะครับ หั่นให้เป็นบ้างๆนะครับ ก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับหัวเทียม แล้วก็ พริกไทยดำ แล้วก็รากผักชีนะครับ นะครับใส่ซอสโชยุไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ เอามา ใส่หมูเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืม ได้แล้วครับแล้วก็ พักไว้นะครับแช่ ตู้เย็นไว้สักประมาณ สามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ระหว่างรอหมูแช่เย็นสามสิบนาทีเราก็มาก่อไฟกันก่อนนะครับ แช่หมูไว้ สามสิบนาทีแล้วครับเอาหมูไปย่างกันนะครับ โหนี่ครับ เข้าเนื้ออย่างดีเลยครับไปลงไฟนะครับผม อืมเต็มเตาพอดีเลยนะครับ รอให้หมูสุกนะครับระหว่างนี้เราก็ไปทำ น้ำจิ้มกันก่อนนะครับ ระหว่างรอนะครับรอหมูสามสิบนาทีก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันก่อนนะครับ น้ำ มะขามเปียกนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งช้อน อร่อยเสพตูดแต่จำสูตรไม่ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นข้าวคั่วนะครับ แล้วก็พริก ผงนะครับ ก็สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ลิ้นหมูย่างนะครับ ก็ใส่ผักชีไปนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับใส่ไปเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยกยกดูนะครับว่ามันจะไหม้หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันต่ำนะครับแล้วก็ไฟมันแรงนะครับ ดูแล้วไม่ไหม้นะครับ พลิกนะครับผม เสร็จไปแล้วนะครับนี่ หมูย่างนะครับลิ้นหมูย่างนะครับ มากินกันเลยครับ มาดูครับ โอ้โห ดูครับ อืม นี่ครับดูเนื้อ อืม นิ่มมากเลยนะครับ ลองมาชิมกันดูนะครับ ลองมาชิมดูนะครับ ก็อันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อืม นิ่มมากครับ โอ้โหนิ่มมากเลยครับครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับเข้ากันดีเลยนะครับ ครับ อืม สุดยอดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ธรรมชาติสุดๆครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ โอ้ หมักสูตรนี้นะครับ นิ่มนะครับเหมือนจะละลายในปากเลยนะครับ นี่ครับมาดูครับมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับอืม นี่ครับ นี่ครับ เนื้อนิ่มมากเลยครับนี่ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อืม บอกเลยว่าละลายในปากครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่าผมจะมาทำอะไรให้ดูโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ